เขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม
ดิฉันเป็นคนจังหวัดเพชรบุรี เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด มีพี่น้องด้วยกัน เจ็ด คน คุณพ่อคุณแม่ของดิฉันมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบหารายได้มาตั้งแต่เด็ก ในขณะที่ดิฉันเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ห้า ดิฉันหารายได้โดยการรับจ้างแบกหินปูนซีเมนต์และทรายจากตีนเขา ซึ่งมีบันไดมากกว่า สามร้อย ขั้น ด้วยน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมไว้บนบ่า ในขณะที่ดิฉันอายุเพียง สิบสามถึงสิบสี่ ปีเท่านั้น ดิฉันแบกมันขึ้นสู่ยอดเขาตะเขาทุกวัน เสาร์อาทิตย์ เช้าและเย็น ก่อนและหลังเลิกเรียน ดิฉันหารายได้อย่างนี้จนกระทั่งเรียนจบชั้นประถมปีที่เจ็ด แล้วต้องหยุดพักการเรียน ดิฉันเข้าใจดีว่าคุณพ่อคุณแม่ของดิฉันคงอยากให้ดิฉันมีโอกาสได้เรียนเหมือนเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน แต่ครอบครัวของเราตอนนั้นกำลังลำบาก ดิฉันจึงออกมาช่วยท่านทำงานทางบ้าน และบอกตัวเองเสมอว่าสักวันหนึ่ง ดิฉันจะต้องมีโอกาสเรียนต่ออย่างแน่นอน ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดิฉันชวนคุณแม่ไปอยู่กับญาติที่จังหวัดระนอง ที่นั่นดิฉันทำเงินได้ดีจากการรับซื้อกุ้งปลาไปขายในตลาด หรือบางวันก็ออกเรือไปกับญาติๆเพื่อตักแมงกะพรุน ดิฉันต้องออกจากฝั่งตั้งแต่ตีสี่และกลับเข้าฝั่งใกล้ๆค่ำ โดยที่ในเรือตลอดทั้งวันไม่มีร่มเงาใดๆให้พักแดดฝน เมื่อออกไปแล้ว ตักแมงกะพรุนให้เต็มลำแล้วรีบกลับ ดิฉันอดทนและทำงานสม่ำเสมอ แล้วก็มีความสุขกับการหารายได้เพื่อช่วยครอบครัว ในเดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดิฉันได้รับการทาบทามสู่ขอจากผู้ใหญ่ ให้ดิฉันแต่งงานกับชายหนุ่มเมืองสมุทรสงครามคือคุณยงยุทธกลิ่นสโก ในครอบครัวใหม่ของดิฉัน สามีของดิฉันมีอาชีพทำสวนมะพร้าว ดิฉันต้องขึ้นตาลทุกวัน วันละสองเวลาเช้าและเย็น โดยไม่มีวันหยุด การทำตาลไม่ได้เบาไปกว่าการทำงานก่อสร้างขนหินขนทราย หรือออกเรือเพื่อตักแมงกะพรุนเลย ดิฉันอดทนทำได้อยู่หกเดือนเศษ ดิฉันเริ่มป่วยบ่อยๆครั้ง แต่ก็ไม่เคยพบแพทย์ จนกระทั่งคุณแม่ของดิฉันบอกดิฉันว่า ดิฉันไม่ได้ป่วย แต่ดิฉันกำลังท้อง ดิฉันเริ่มทำงานหนักมากกว่าเดิม โดยใช้เวลาหลังจากการขึ้นตาล ตอนเช้าเข้าสวนเพื่อปลูกผักสวนครัวทุกวัน และขึ้นตาลในเวลาเย็นอีกครั้ง ตอนกลางคืนดิฉันกับสามีเอาอวนดักกุ้งในคลองเพื่อเพิ่มรายได้ กว่าจะเสร็จก็ตีสองตีสาม ในขณะที่ดิฉันท้องได้เจ็ดเดือนกว่า ดิฉันเริ่มขึ้นตาลไม่ไหว ดิฉันหันมาหาเก็บผักสวนครัวขายตามตลาดนัด และพายเรือขายตามหมู่บ้าน ดักกุ้งในเวลากลางคืน หาบขายในตอนเช้าที่ตลาด ดิฉันร่วมกันทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้มีเงินไว้ใช้มากพอในวันที่จำเป็น ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ธรรมชาติก็มอบของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตให้กับดิฉัน ดิฉันได้ลูกสาว หลังจากนั้นดิฉันหันมาเปิดร้านเล็กๆ ขายของชำเพื่อได้มีเวลาดูแลลูก คุณแม่สามีของดิฉันเห็นดิฉันกำลังลำบากและเป็นคนขยัน ให้ที่ดินดิฉันสิบไร่มีต้นมะพร้าวอยู่เต็ม ดิฉันกับสามีตัดสินใจขายในทันทีในราคา หนึ่งแสน บาท และพาครอบครัวมาซื้อที่ริมถนนเพื่อปลูกบ้านและทำร้านค้า สามีช่วยดิฉันรับซื้อน้ำตาลมะพร้าว และขายส่งจนฐานะของเราดีขึ้น ดิฉันเจียดเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในแต่ละวันเพื่อเข้าเรียนเสริมสวยต่อในเมือง ในเวลานั้นบริเวณบ้านของดิฉันเป็นทั้งร้านขายของชำสวนอาหาร รับซื้อน้ำตาลและร้านเสริมสวย ทุกอย่างไปในทิศทางที่ดี ดิฉันสนุกกับการทำงาน แม้ไม่มีวันหยุดหรือเวลาพักผ่อนมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ครอบครัวของเราก็มีความสุข แต่เหมือนพระเจ้าจะยังไม่หยุดทดสอบความอดทนของดิฉัน คืนวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า กลางดึกคืนนั้น ดิฉันและสามีต้องตกใจตื่น ด้วยเสียงร้องให้ช่วยของแม่บ้าน และเสียงปืนดังขึ้นภายในบ้าน จากนั้นก็มีคนพังประตูเข้ามาจับสามีของดิฉันมัดและคว่ำลงกับเตียง และใช้ปืนยิงที่แผ่นหลัง ดิฉันรู้ได้ทันทีว่าดิฉันกำลังถูกปล้น โชคดีที่กระสุนไม่ถูกจุดสำคัญ สามีของดิฉันจึงไม่เป็นอะไรมาก หลังจากนั้นดิฉันก็ได้กลับมาเป็นญาติกับความจนอีกครั้ง ด้วยภาระหนี้สินที่ต้องชดใช้ สี่แสน กว่าบาท ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ดิฉันมีปัญหาอย่างรุนแรงกับสามี ดิฉันตัดสินใจหนีเข้ากรุงเทพพร้อมแม่บ้านหนึ่งคน และเงินติดตัวเพียง หกร้อย บาท มาพักอาศัยอยู่กับคนรู้จัก เพื่อที่จะหาทำเลเปิดร้านเสริมสวย ดิฉันโชคดีพบเจ้าของคอนโดใจดีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ให้เงินดิฉันยืมเพื่อซื้ออุปกรณ์ในร้านเสริมสวยเท่าที่จำเป็น และให้อยู่คอนโดนั้นฟรีหนึ่งเดือน จากเงินเพียงไม่กี่ร้อยบาท ดิฉันสามารถทำเงินได้หลายหมื่นบาท และในที่สุดสามีก็พาลูกมาหาดิฉัน จากนั้นดิฉันก็เริ่มมีกำลังใจที่จะทำงานมากขึ้น ดิฉันเช่าที่ดินทำสัญญาสิบปีเพื่อปลูกร้านเสริมสวยและพักอาศัยอยู่ด้วย ในที่สุดดิฉันก็สามารถปลดหนี้สินในเวลาสามปีเศษ ระหว่างที่ดิฉันทำร้านเสริมสวยอยู่นั้น สวรรค์ก็ส่งสาวงามท่านหนึ่งมาเป็นลูกค้าในร้านของดิฉัน เธอชื่อออนอนงคชพล และเธอเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัท เอ ไอ เอ เธอใช้ความพยายามในเวลานั้นสามปีในการขายประกันชีวิตกับดิฉันด้วยเบี้ยประกัน สองหมื่น บาท ดิฉันโทรกลับมาบอกสามี สามีของดิฉันโกรธดิฉันมาก บอกว่าดิฉันทำอะไรไม่ถาม ดิฉันกำลังโง่ถูกคนกรุงเทพหลอก และให้ดิฉันไปเอาเงินคืนกลับมาให้ได้ ดิฉันจึงนัดให้เขาและเธอได้พบกัน ไม่ทราบว่าคุยอะไรกันบ้าง หลังจากนั้นดิฉันต้องจ่ายเงินให้กับผู้หญิงท่านนั้นอีก สามหมื่น กว่าบาท เพื่อเป็นค่าเบี้ยประกันของสามีและลูกสาว จากนั้นดิฉันได้ถูกชักชวนจากเธอผู้นั้นให้เข้าฟังวิชาการ และเธอก็ได้สอนกลยุทธ์วิธีการขายต่างๆให้กับดิฉัน ในเวลานั้นดิฉันรู้สึกดีกับการประกันชีวิตมาก ดิฉันพบคนทุกวันวันละ แปดถึงสิบ คน ท่ามกลางมรสุมและความไม่เข้าใจของลูกค้า สายตาของคนรอบข้าง ที่สำคัญที่สุดคือความไม่เข้าใจกันและกันของคนในครอบครัว ระหว่างดิฉันกับสามี ช่วงเวลานั้นเอง ดิฉันต้องขอบคุณอดีตที่ลำบากของดิฉัน เพราะมันคือพลังที่ทำให้ฉันต่อสู้ได้ทุกครั้งที่คิดจะล้ม ในที่สุดดิฉันก็ถูกยื่นคำขาดจากสามี หากไม่เลิกขายประกัน ให้ช่วยไปเซ็นใบหย่าให้ด้วย ดิฉันไปพบหัวหน้าอีกครั้งเล่าทุกอย่างให้เธอฟังจำไม่ได้ว่าคุยอะไรกันบ้าง รู้แต่ว่ากลับออกมาตอนตีสอง และเช้าวันนั้นดิฉันต้องเดินทางกลับเพชรบุรีเพื่อเซ็นใบหย่าให้กับสามี ขณะที่เดินลงจากอำเภอด้วยหัวใจที่เคว้งคว้าง ถามตัวเองว่าทำผิดหรือถูก ทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ภาพที่ฝันว่าจะได้เรียนสูงๆ มันเลือนหายไปตั้งแต่หลังจากแต่งงาน ภาพของครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกกำลังจะเลือนหายไปอีก เราคือคนหนึ่งที่ถูกสั่งมาให้เป็นคนล้มเหลวใช่หรือไม่ และความสับสนทั้งหมดของดิฉัน อยู่ตรงลูกของดิฉันล่ะ ถ้าดิฉันยังอ่อนแอและสับสนอย่างนี้ อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร เหมือนได้น้ำมนต์แห่งพลังอันศักดิ์สิทธิ์ อนาคตของลูกกำลังปลุกจิตสำนึกของดิฉัน ไม่ให้มีวันล้มเหลว จากนี้ไป ดิฉันจะบอกกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันใดถ้าดิฉันต้องท้อถอยกับอุปสรรคในงาน วันใดที่ดิฉันต้องเสียใจกับคำพูดของคนในสังคม เกี่ยวกับการประกันชีวิต ดิฉันจะบอกตัวเองให้เข้มแข็ง และให้อภัยกับความเข้าใจผิดของเขาเหล่านั้น เพราะเราคือคนที่มีคุณค่าและมีคุณประโยชน์ในการเป็นสื่อกลางที่จะมอบความสุข ความรัก ความปรารถนาดี จากใครบางคนสู่คนที่เขารักและห่วงใยได้โดยผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิต และเมื่อถึงวันนั้นภาพฝันของดิฉันก็จะเป็นจริง ดิฉันจะเริ่มต้นใหม่ ภาพฝันใหม่ โดยการต่อจิ๊กซอว์ภาพฝันชิ้นเล็กๆ ทีละชิ้นทีละชิ้น จนเป็นภาพฝันที่สวยงามให้สำเร็จให้ได้ด้วยมือของดิฉันเอง และเมื่อถึงวันนั้น แม้เราจะไม่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เราก็สามารถภาคภูมิใจได้ว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
หนทาง ก็ฝันกันไป อยากจะเป็นคนสำคัญ คงสักวันจะก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้มก็คิดจะคลานเหงื่อจะสานกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้มจะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไปหนทาง